ทุกคนนะครับมาคลิปนี้มาพบกับการแนะนำการเตรียมตัวสอบภาคขอท้องถิ่น68กันต่อนะครับ ครูได้แนะนำไปหลายๆตำแหน่งเนาะทั้งนักวิชาการศึกษานักวิเคราะห์นโยบายและแผนนักทรัพยากรบุคคลอะไรพวกนี้ครูแนะนำอยู่ตลอดเวลาเนาะดังนั้นตำแหน่งอื่นๆที่นักเรียนหลายๆคนกำลังรอครูก็พยายามทยอยทำเรื่อยๆเนาะดังนั้นรบกวนทุกคนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาครู อัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดเนาะ ส่วนตำแหน่งอื่นๆที่ครูได้แนะนำไว้แล้วนักเรียนสามารถเข้าไปดูใน playlist ท้องถิ่นของครูได้นะครับใครไม่เจอ playlist ท้องถิ่น68เดี๋ยวมองไปที่ใต้คอมเมนต์นะครูจะแปะ playlist ท้องถิ่น68ไว้ให้มีทั้งภาคกภาคขแล้วในอนาคตจะมีภาคคครูจะแนะนำทุกๆอย่างเพื่อส่งทุกคนไปสอบนะครับ มาในวันนี้คลิปอันนี้จะเป็นการแนะนำตำแหน่งที่หลายคนถามมาก็คือตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนเนาะ นักพัฒนาชุมชนภาคขอท้องถิ่น68ครับ ครูมาแนะนำเนาะหลักการก็คือนักเรียนก็ต้องทราบว่ามันออกหัวข้ออะไรบ้างถูกไหมครับเมื่อนักเรียนทราบหัวข้อครับ โดยการดูจากประกาศเนาะใครหาประกาศไม่เป็นครูจะสอน ครูไม่ได้เอาสิ่งบางอย่างมาป้อนให้นักเรียนแต่ครูกำลังสอนวิธีการหานักเรียนจะได้รู้เวลาสอบตำแหน่งอื่นๆในหน่วยงานอื่นๆนักเรียนก็ใช้หลักการเดียวกันนักเรียนจะได้ไม่ต้องพึ่งใครเราพึ่งตัวเองมั่นใจที่สุดแล้วโอเคนะครับนักเรียน เนื้อหาที่สอบเราดูจากประกาศ เนื้อหาที่อ่านเราหาฟรีครับ หาจาก Google หาฟรีนะนี่ครูย้ำ ดังนั้น2อันนี้เป็นเมนหลักครับ เนื้อหา กับไฟล์ฟรีครับ อันนี้เกิดจากตัวเรา หาเองได้เลยครับเนี่ย ทุกอย่างฟรีอยู่ใน Google เนาะ ต่อมาหนังสือ หลายๆคนถามหาหนังสือครูก็จะมาแนะนำแล้วกันเนาะครูจะเลือกหนังสือที่ ค่อนข้างดี ถ้าดีมากครูก็จะบอกว่าดีมากเนาะแต่ว่าถ้าค่อนข้างดีมันก็โอเคถือว่าใช้ได้ครับ ดังนั้นหนังสือมันไม่ได้มีทุกตำแหน่งบางทีบางตำแหน่งมันไม่มีหรือบางตำแหน่งมันก็ไม่ได้เขียนไว้ครบถ้วนอะไรเงี้ยครับครูก็จะแนะนำเท่าที่มันโอเคแล้วกันเนาะแต่จำไว้ว่านักเรียนจะต้องทราบว่าถ้านักเรียนไม่ซื้อหนังสือก็ไม่เป็นไรนักเรียนก็ควรจะทำเอง1 2เนี่ยสำคัญสุดตัวเราโอเคนะส่วนการหาหนังสือก็ถือไว้ว่าเป็นอุปกรณ์เสริมแล้วกันนะ อุปกรณ์เสริมแปลว่านักเรียนจะมีหรือไม่มีก็ได้มีมันก็ดีอยู่แล้วล่ะครับแต่ถ้าไม่มีมันก็ไม่เป็นไรโอเคนะครับ แต่ถ้านักเรียนมีเงินเพียงพอที่จะซื้อก็ซื้อได้นะนักเรียนเอาไว้ใช้เนาะมันไม่แพงหรอกซื้อหนังสือครับแค่200กว่าบาท300กว่าบาทไม่เกินนี้ครับโอเคนะ มาครูมาแนะนำกันตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน อันดับแรกนักเรียนจะต้องรู้ว่าเนื้อหาออกอะไรบ้าง สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำก็คือทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะเว็บไซต์สมัครสอบเนี่ย เว็บสมัครสอบของท้องถิ่นนะ เว็บสมัครสอบทุกคนสมัครสอบไปเสร็จแล้วคงไม่มีใครไม่รู้จักเว็บสมัครสอบถูกไหมครับต่อมาสิ่งที่เรียนต้องทำคือนักเรียนกดตรงนี้ ไม่ต้องกดสมัครสอบนะเราสอบไปแล้วสมัครไปแล้วถูกปะนักเรียนกดตรงนี้กดตรงหน้าแรกครับกดตรงนี้ ใช่ไหมครับจากนั้นนักเรียนมองมาด้านขวาตรงนี้ประชาสัมพันธ์ใช่ปะนักเรียนมองไปตรงนี้ โอเคนะแล้วนักเรียนกดตรงนี้ มันจะขยายหน้าจอโอเคนะครับครูสอนแบบละเอียดพอกดมาตรงนี้มันจะถึงตรงนี้ใช่ไหมครับนักเรียนก็เลื่อนลงมาพอกดเสร็จนักเรียนเลื่อนลงมา ให้นักเรียนหาคำว่า หลักสูตรและวิธีการสอบแล้วก็บัญชีปฏิบัติงานใช่ไหม สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือสมมุตินักเรียนสมัครนักพัฒนาชุมชนใช่ไหมครับมันเป็นตำแหน่งของป.ตรีตำแหน่งของป.ตรีก็จะอยู่ในวิชาการนักเรียนจะต้องกดตรงนี้ นี่ กดครั้งที่1กดตรงนี้เดี๋ยวครูจะสอนให้ครบเลยใช่ไหม ต่อมาบัญชีปฏิบัติงานนักเรียนก็ต้องกดตรงนี้ นี่กด2ข้อสอบออก2ที่ครับ ที่ที่1กับที่ที่2โอเคไหมครับเคลียร์ไหมครูอธิบายชัดเจนเนาะ ต่อมา มาเริ่มที่กด1ก่อนพอนักเรียนกด1หน้าจอจะออกมาเป็นอย่างไรครับ นักเรียนกด1หน้าจอจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เขาจะบอกเสร็จสรรพว่านักพัฒนาชุมชนปฏิบัติการนี่คือตำแหน่งของป.ตรีใช่ไหมเงินเดือนก็จะรับตามป.ตรีครับ ภายใน2ปีจะถึง 18,000 แน่ๆใครลดวุฒิครูสอนไปแล้วเนาะก็ต้องระวังตรงนี้ถ้านักเรียนลดวุฒิมันไม่มีทางได้เงินเดือนเท่าคนอื่นเขาหรอกเรื่องจริงเราก็ต้องยอมรับความจริงเนาะดังนั้นครูอยากให้ทุกคนสอบตรงวุฒินะนักเรียนรับเงินเดือนตามที่เราจบมาแล้วกันนะ แต่ถ้าใครจะลดวุฒิครูก็ไม่ได้ห้ามแต่ครูอธิบายถึงข้อเสียไปแล้วนะครับ ครูไม่ได้พูดถึงข้อดีเลยนะเพราะว่ามันไม่มีทางมีข้อดีอยู่แล้วล่ะนักเรียนบอกว่าข้อดีมันจะง่ายขึ้นไม่จริงหรอกเราง่ายคนอื่นก็ง่ายครับมันก็ต้องแข่งขันกันอยู่ดีไม่ต่าง นะครับ มาดูนักพัฒนาชุมชนเนาะดูครับพรบที่ออกสอบ ก็คือกฎหมายแล้วกันนะเรียกสั้นๆกฎหมายที่ออกสอบมี1มี2มี3มี4มี5มี5ตัว ให้เรียนสังเกตตรงนี้ นี่พศเขาบอกพศมาใช่ไหมดูตรงนี้พศ แล้วอันนี้บอกพศมาเห็นปะถ้าบอกพศมาแค่นี้ให้นักเรียนพิมพ์ทั้งหมดลงไปเลยครับเช่นพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพศ2540แล้วนักเรียนก็ตามด้วย PDF ครับ นี่ตามครูนะใน Google นักเรียนตามด้วย PDF ใน Google พิมพ์แบบนี้ครับ แล้วก็กด Enter นักเรียนจะได้ไฟล์มาอ่านแบบฟรีๆครับไม่ต้องงอใครเนี่ย PDF อย่างเงี้ยตามครูทันไหม ได้มาแล้วนะ3อันไม่งงนะครูอธิบายเคลียร์ใช่ไหมครับหลักการโหลดไฟล์นักเรียนพิมพ์พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพศ2540 PDF Enter และได้ไฟล์ไหนมาก็ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกันโอเคนะครับ ต่อมานักเรียนเห็นคำนี้ไหม ถ้ามันมีคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนักเรียนไม่ต้องไปตกใจนี่แก้ไขเพิ่มเติมครูจะสอนเทคนิค ถ้ามันมีคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมอันนี้มีแก้ไขเพิ่มเติม2อันใช่ปะให้นักเรียนตามด้วยกฤษฎีกาก่อน ก็คือกฤษฎีกาครับเขาจะ กฤษฎีกานะกฤษฎีกาแล้วตามด้วย PDF หรืออันนี้ก็กฤษฎีกา แล้วตามด้วย PDF แล้วก็ Enter การที่พิมพ์กฤษฎีกาเข้าไป มันเป็นเหมือนกับว่ากฎหมายเหล่านี้มันอัปเดตเพิ่มเติมถึงฉบับนี้แล้วใช่ไหมแต่คนที่อัปเดตให้เราเราไม่ต้องไปอัปเดตเองก็คือกฤษฎีกา ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ตัวอัปเดตมาครูพูดนี้เข้าใจไหมนักเรียนสังเกตมันจะมีตัวแก้ไขเพิ่มเติมคือหมายเลข3แล้วก็หมายเลข4วันใดที่มีตัวแก้ไขเพิ่มเติมให้นักเรียนพิมพ์ว่าระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยคณะกรรมการพัฒนาสตรีพ.ศ. 2538 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 13 พ.ศ. 255 กฤษฎีกา PDF ครูสอนนี้เข้าใจเนาะ ถ้าเป็นกฎหมายปกติที่ไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมให้นักเรียนพิมพ์ PDF และ Enter ถ้ามีกฎหมายที่มันเป็นเพิ่มเติมให้นักเรียนพิมพ์กฤษฎีกาแล้วก็ PDF และ Enter ทันไหมครับ เพิ่มคำว่ากฤษฎีกาเข้าไปเนี่ย ก่อนจะ Enter กฤษฎีกา PDF และ Enter ครูสอนเคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะนักเรียนก็จะโหลดไฟล์กฎหมายได้ทั้ง5กฎหมายเลยง่ายๆเป็นไงครูสอนชัดเจนนะ ดังนั้นถ้านักเรียนเห็นคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมนั่นแปลว่ากฎหมายมันถูกอัปเดตไงนักเรียนก็พิมพ์ กฎหมายตัวนั้นลงไปใน Google และพิมพ์กฤษฎีกาแล้วก็เว้นวรรค PDF แล้วก็ Enter นะครับแต่ถ้ากฎหมายตัวไหนที่ไม่มีการอัปเดตมันไม่มีคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนก็พิมพ์ PDF แล้วก็ Enter ได้เลย โอเคเคลียร์นะได้มา5ตัวแล้ว ออกตามนี้ตามหน้าจอนี้เลย โอเคนะครับนักเรียนก็ไปดูได้เนาะก็พระราชบัญญัติตามหน้าจอแล้วก็ หมายเลข6นักเรียนบอกครูหนูอยากได้ไฟล์นี้จะนี่ไงครูสอนไปแล้ว ก็ไปโหลดมาได้นี่ กด1ตรงนี้ที่ประกาศใช่ไหมครับครูบอกเสร็จสับแล้วเนาะว่าอยู่ตรงไหน นักเรียนก็ได้กฎหมาย5ตัวแล้ว จากนั้นเป็นความรู้ทั่วไป ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้ครูสอนเนาะเดี๋ยวครูแปะไว้ให้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ถ้าเรียนอยากจะโหลดเองก็โหลดอ่านก็ได้ PDF แล้วก็ Enter ได้เลยใช่ปะแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่13นักเรียนก็พิมพ์ฉบับที่13แล้วก็ PDF แล้วก็ Enter ใช่ปะ แต่หมายเลข6ครูสอนไว้เนาะเดี๋ยวครูแปะคลิปติวไว้ให้ด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็น่าจะออกในภาคกด้วยประมาณนั้นนักเรียนก็ได้ความรู้เนาะ เคลียร์ไหมหาเองได้หมด ต่อมา ความรู้นักเรียนพิมพ์อย่างนี้เลยความรู้เกี่ยวกับแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาชุมชน แล้วนักเรียนตามหลังด้วย PDF ครับ นักเรียนก็จะได้ไฟล์มาอ่านยาวๆอย่างนี้ เคลียร์ปะนี่คือตัวใหญ่ก่อนนักเรียนเอากฎหมายเขาเรียกอะไรเอาความรู้ตัวใหญ่ก่อนพิมพ์ใน Google ความรู้เกี่ยวกับแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาชุมชนนักเรียนไม่ต้องคิดแทนเขาแล้วก็เติมด้านหลังว่า PDF แล้วก็ Enter นี่คือเนื้อหาที่ไม่ใช่กฎหมายนักเรียนจะได้ทฤษฎีมาอ่านถูกปะต่อมานักเรียนก็ดูหลักใหญ่ๆเช่นอันนี้ นักเรียนก็พิมพ์เพิ่มเติมอีกไฟล์หนึ่ง ครูเรียกนี้ว่าไฟล์1นะไฟล์1ต่อมาไฟล์2หลักการพัฒนาชุมชน PDF ไฟล์2แล้วนี่ถูกปะ หลักการส่งเสริมการมีส่วนร่วมลองพิมพ์ใน Google หลักการส่งเสริมการมีส่วนร่วม PDF แล้วก็ Enter ใช่ไหม วิธีการข้อมูลชุมชน PDF วิธีการและกระบวนการการพัฒนาชุมชน PDF การส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพชุมชนและผู้นำชุมชน PDF Enter ถูกปะเนี่ยนักเรียนมันหาได้หมดเลย บางไฟล์นักเรียนหาไม่เจอก็ไม่ต้องตกใจนักเรียนได้ครอบคลุมแล้ว การจัดการความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น PDF การวางแผนโครงการและการติดตามประเมินผล PDF การพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ PDF เห็นบ้างนักเรียนครูจิ้มไปหมดแล้วนะพิมพ์ตามครูนักเรียนก็จะได้ไฟล์ทั้งหมด ต่อมาสุดท้ายครับตรงนี้ที่เด็กๆหลายๆคน พลาดเพราะว่าไปเรียนรู้แบบผิดๆมาเนาะความรู้เกี่ยวกับลักษณะงานที่ปฏิบัติ หลายๆคนบอกว่า ผมไปเสิร์ช Google มาว่าตำแหน่งนักพัฒนาชุมชน ทำหน้าที่อะไรผิดครับ ข้อ 9 ไม่ได้เอามาจาก Google ข้อ 9 เอามาจากเขา ก็คือท้องถิ่นครับ เขามีมาให้แล้วเราแค่ไปอ่านหมายเลข 9 อยู่ไหนครูย้ำอีกทีกลับไปตรงนี้ หมายเลข 9 อยู่ตรงกด 2 ครับ นี่คือไฟล์หมายเลข 9 ครับนักเรียนแค่อ่านไฟล์หมายเลข 9 นักเรียนกด 2 ตรงนี้นะแล้วเลื่อนมา นี่ครับ ตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนจะอยู่หน้า 65 65 ถึง 66 นักเรียนอ่านแค่นี้ครับ อ่านไฟล์ที่เขาให้มา นี่คือบัญชีลักษณะการปฏิบัติงานของตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนนักเรียนก็อ่านหน้า 65 66 ก็ครบแล้วนี่คือไฟล์หมายเลข 9 ไงเห็นปะหลายคนไป search Google ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้เอามาจาก Google เอามาจากเขาให้มาครูเขียนชัดเจนนะ ต่อมาสุดท้ายให้นักเรียนดูตรงนี้ยังไม่สุดท้ายเนาะเดี๋ยวแนะนำหนังสือด้วยก่อนอื่นมีใครรู้หลักการหาไฟล์ฟรีมั่งนี่ครูเคยสอนนะถ้าใครติดตามครูเขาเรียกเทคนิคนี้ว่า PDF หลักการหาไฟล์ฟรี ลองไปดูเรียนรู้ทฤษฎีได้แต่ถ้านักเรียนไม่เรียนก็ไม่เป็นไรครูไม่ว่าครูสอนไปแล้วไงแค่เติม PDF ลงไปใช่ปะตามที่ครูสอนเนาะแต่ถ้าอยากรู้เรียนรู้ทฤษฎีเพิ่มเติมครูแปะไว้ให้ครูเคยสอนบอกแล้วครูสอนทุกอย่างมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำครับไม่ใช่เพิ่งมาสอนวันนี้ถูกปะ ต่อมาแนะนำหนังสือครับ ต้องบอกช้าๆว่าตำแหน่งนักพัฒนาชุมชนเนี่ยครับนักเรียนหนังสือมีน้อยอ่ะครูย้ำอีกทีนะ ตัวเลือกมีน้อยอ่ะ ตัวเลือกน้อยเหลือเกินใช่ไหมครับตัวเลือกน้อย ตัวเลือกน้อยนะครับณปัจจุบันก็ยังผลิตกันมาน้อยดังนั้นหนังสือที่ครูแนะนำ เอาเป็น2เล่มนี้แล้วกันเนาะหนังสือเล่มที่1กับเล่มที่2สุดแล้วแต่นักเรียนจะ ชอบเล่มไหนก็ได้คือครูดูเปิดดูสารบัญเปิดดูเนื้อหาแล้วใช้ได้ครับเรียนใช้ได้พอใช้ได้ไงใช้ได้เลย เพราะว่าตัวเลือกมันมีน้อยอ่ะครับเรียนก็คือหนังสือที่ถูกขายตามสำนักพิมพ์หมายถึงว่าสำนักพิมพ์ใหญ่ๆเนาะมันก็ไม่ค่อยมีดังนั้นก็ครูเลือก2เล่มนี้มาเพราะว่านักเรียนอยากให้ครูเลือกให้เนาะก็2เล่มนี้ใช้ได้ครับเนี่ยใช้ได้เลยในการอ่านแต่นักเรียนต้องทราบว่าก่อนที่จะอ่านหนังสือให้หนังสือเป็นสื่อเสริมนักเรียนควรจะโหลดไฟล์เอง โหลดเองมาอ่านนะครับ โหลดเองเนาะ โอเคไหมครับแต่ ถ้าจะได้อยากได้หนังสือก็ถือซะว่าหนังสือเป็นตัวอ่านเพิ่มเติมเป็นตัวเสริมแล้วกันนะครับ ให้นักเรียนแม่นยำยิ่งขึ้น ข้อสอบในเล่มเป็นเพียงแค่ฝึกฝนนะครับอย่าท่องข้อสอบไปเนาะคนออกข้อสอบตัวจริงกับคนออกข้อสอบในเล่มนี้เป็นคนละคนเราต้องยอมรับสิ่งนี้มันตรงกันยากแต่เอาไว้ฝึกฝนได้อ่านเนื้อหาได้แต่เนื้อหาหลักที่เราอ่านเราจะต้องโหลดมาเองก่อนเพื่อให้ได้ความรู้ครอบคลุมเนาะแล้วอ่านหนังสือเพื่อเป็นการสรุปทบทวนประมาณนี้นะหนังสือที่ครูแนะนำหน้าปกตามนี้ครับตามหน้าจอเนาะใครหาไม่เจอมองไปที่ YouTube ของครูก็ได้นักเรียนเห็นคำว่าผลิตภัณฑ์ไหมครับครูแปะตะกร้าไว้นักเรียนก็ไปดูได้เช่นกันซื้อไม่ซื้อครูไม่ได้บังคับนักเรียนเลยไม่เกี่ยวใช่ไหมครับแต่นักเรียนสามารถโหลดไฟล์ได้ โหลดไฟล์ได้ตามนี้นะครับโหลดไฟล์ได้ ถ้านักเรียนจะเอาหนังสือเพิ่มเติมก็หาไม่เจอ2หน้านี้2เล่มนี้ถ้านักเรียนหาไม่เจอมองไปที่ผลิตภัณฑ์ที่บนหน้าจอ YouTube ของครูเนาะครูแปะผลิตภัณฑ์ไว้นักเรียนคลิกที่ผลิตภัณฑ์ก็จะไปเจอตะกร้าหนังสือและนักเรียนก็เลือกตามใจชอบเลยครับประมาณนั้นเนาะ2เล่มนี้แล้วแต่นักเรียนครับได้ทั้งคู่ไม่ต้องซื้อทั้ง2เล่มนะเอาเล่มเดียวก็พอ ประหยัดเงินถูกปะเล่มเดียวก็พอให้นักเรียนเตรียมตัวสอบได้แล้วแล้วก็ไปอ่านไฟล์ที่เราโหลดมาก็จะครอบคลุมทุกอย่างหวังว่าทุกคนคงเคลียร์เนาะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้กดติดตามไว้เดี๋ยวเจอกับครูในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ